ผมขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสักครู่เพื่อนำร่าง ที่พวกเขาเหล่านั้น แล้วตอบว่า ไม่เคยเสนอเข้าสู่สภาให้ท่านประธานได้เห็นครับนี่คือเอกสารหลักฐาน ตัวจริงลงเลขที่รับวันที่ 27/2564 ของสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 25 มีนาคม 2564 และลงเลขรับอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ถามว่าทำไมถึงมีเลขลับ2ครั้งร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกนำเข้าเสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลและท่านรองประธานคนที่1โดยความเห็นของคณะที่ปรึกษากฎหมายสภาเห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 6 จึงไม่นำเข้าสู่การพิจารณาและขอให้เอากลับไปแก้ไขปรากฏว่าส่งกลับมาวันที่ 3 พฤศจิกายน 64 เหมือนเดิมครับท่านประธานทำไมเรื่องนี้ถึงกระทบมากและผมอยากได้รับคำยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้จะเดินหน้าต่อไหมเพราะหลายครั้งหลายกรณีต่างกรรมต่างวาระจนกระทั่งนาทีสุดท้ายเมื่อสักครู่ทุกคนในพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันว่าจะเดินต่อสาระสำคัญมีอย่างนี้ครับบันทึกหลักการเหตุผลแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศนะครับดำเนินการคือยกเลิกความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในร่างมาตรา 4 ครับโดยจะกำหนดลักษณะความผิดเกี่ยวกับพระเกียรติของพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและเกียรติยศของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พร้อมกำหนดฐานความผิดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในลักษณะดังกล่าวนอกจากนี้กำหนดให้ขีดเส้นใต้นะครับผู้ซึ่งติชมแสดงความคิดเห็นหรือแสดงข้อความใดๆโดยสุจริตทำรงไว้ซึ่งระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขนูลและประโยชน์สาธารณะไม่มีความผิด ไม่มีความผิดนางทำกฎหมายปกป้องพระประมุขของประเทศไม่มีความผิดผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดซึ่งพิสูจน์ได้ว่าข้อที่หาว่าเป็นความผิดนั้น เป็นความจริงไม่ต้องรับโทษและกำหนดให้ความผิดในลักษณะนี้เป็นความผิดอันยอมความได้ ให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์ท่านกำลังทำให้ความผิดอาจอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีองค์รัชทายาท ซึ่งเมื่อกี้สักครู่ท่านผู้บัญชาการอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเสรีเตมียเวสซึ่งผมเคารพรักท่านเป็นส่วนตัวนะครับบอกแล้วครับว่าจริงอยู่ครับในอดีตนั้นกฎหมายเขียน จำคุกไม่เกิน7ปี แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ตุลา 2519 มีการแก้ไขเป็นจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปี แต่ท่านดูหลักการที่แก้ไขนะครับ มาตรา 4 มาตรา 4เขียนว่าไงครับ ไปเพิ่มในมาตรา 6 ให้ลักษณะความผิดเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์พระราชินีเกียรติยศพระสมเด็จรัชกาลตามมาตรานี้ว่าไปนะครับมาตรา 135/5 เลยครับเวลาจำกัดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์นี่ตัดพระราชินีกับองค์รัชทายาทออกนะครับนอกเหนือจากย้ายจากหมวดความมั่นคงมาเป็นหมวดปกติแล้วนะครับต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน1ปีครับหมายนี้เกิดมานานมากแล้วนะครับ ยังจำคุกไม่เกิน7ปีแล้วก็แก้ไขเป็นจำคุกตั้งแต่3ปีขึ้นไป จำคุกไม่เกิน1ปีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกวุฒิสภา เราเป็นนักนิติบัญญัตินะครับ บอกประชาชนให้ความจริงสิครับว่า แม้แต่วันเดียวก็ได้ครับ อย่าโกหกประชาชน ท่านหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ย เลยก็ได้ท่านยังเขียนต่ออีกนะมาตรา 135/6 ลดครึ่งราคาอีกครับผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษไม่เกินจำคุกไม่เกิน6เดือน มาตราอีก มาตรา 135/7 ผู้ใดติชมแสดงความคิดเห็นหรือแสดงความข้อใด โดยสุจริต ผมไม่อ่านข้อความต่อนะ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ ผู้นั้นไม่มีความผิด 8 ท่านเขียนไว้เองนะ ถูกกล่าวหากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อที่กล่าวหานั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ ผมถามว่านี่กฎหมายอะไรครับ ต่ำกว่ากฎหมาย หมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาอีกนะครับ บุคคลธรรมดาเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ยังผิดเลยครับเพราะท่านไปหมิ่นประมาท ต่อหน้าสาธารณะไม่ได้
มีบางพรรคบอกว่ามาตรา 112 ไม่ได้มีกฎหมายไม่ได้มีปัญหาในตัวบทแต่มีปัญหาแค่การบังคับใช้เท่านั้นไม่จริงค่ะพี่น้องมันเป็นกฎหมายอาญาที่มีโทษขั้นต่ำ3 ปีโทษสูงสุด15 ปีพรรคก้าวไกลแก้ไขให้มีโทษต่ำสุด0 ปีให้มีโทษต่ำสุด0 ปีให้มีโทษต่ำสุด0 ปีโทษสูงสุด1 ปีและสำหรับการหมิ่นประมาทพระราชาให้มีโทษจำคุกตั้งแต่0 ถึง 1 ปีการหมิ่นประมาทพระราชินีองค์รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนให้มีโทษตั้งแต่0 ปีถึง 6 เดือนเพราะฉะนั้นในกรณีล้อเลียนหรือกรณีที่ไม่เข้าองค์ประกอบผู้พิพากษาสามารถใช้ดุลพินิจสั่งไม่ลงโทษเลยก็ได้ เพราะการมีโทษขั้นต่ำ3 ปีไม่ว่าจะอะไรเล็กๆน้อยๆก็ต้องลงโทษ3 ปีไว้ก่อนถูกไหมคะสิ่งสำคัญกว่านั้นพรรคก้าวไกลแก้ไขกฎหมายที่ปัจจุบันมาตรา 112 ใครจะไปฟ้องร้องกลั่นแกล้งใครก็ได้ เปลี่ยนเป็นให้สำนักพระราชวังหรือตัวแทนเป็นผู้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษด้วยตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คือมีข้อยกเว้นโทษและมีข้อยกเว้นความผิด เหมือนกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ก็มีโทษมีการยกเว้นโทษยกเว้นความผิดคืออะไรคะ ถ้าเป็นการหมิ่นประมาทติชมโดยสุจริตเพื่อประโยชน์สาธารณะจะได้รับยกเว้นโทษและยกเว้นความผิดค่ะจะได้รับยกเว้นโทษและยกเว้นความผิดค่ะ อันนั้นคือในกฎหมายหมิ่นประมาทธรรมดาที่มีข้อยกเว้นโทษข้อยกเว้นความผิดเพราะฉะนั้นมาตรา112ที่เป็นมาตราเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทดูถูกหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายก็จะต้องมีบทยกโทษความผิดสำหรับการติชมโดยสุจริตเพื่อประโยชน์ของสาธารณะด้วยค่ะพี่น้อง